แชร์ประสบการณ์การแก้ไขฟิลเลอร์ใต้ตาให้คนไข้ สวัสดีครับ หมอโทนี่นะครับ วันนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับเอ่อเรื่องฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเป็นก้อนทำไมถึงเป็นก้อนนะครับ เพราะว่าผมก็เจอคนไข้มาเยอะนะครับ ที่คนไข้เนี่ยมาให้แก้ไขนะครับ อาจจะเคยไปฉีดมานะครับ แล้ว ตอนแรกมันก็สวยดีนะครับ แต่พอผ่านระยะเวลาหนึ่งไปเนี่ยมันก็เริ่มเป็นก้อนขึ้นมานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ของแพทย์จริงๆนะครับ เพราะว่าใต้ตาเนี่ยเป็นบริเวณที่มันมีความซับซ้อนของกายวิภาคนะครับ การฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะครับ ก็เวลาฉีดเนี่ยนะครับ มันจะมีชั้นที่เราจะต้องฉีดนะครับ ให้ถูกชั้นนะ ถ้าไม่ถูกชั้นเนี่ยเวลายิ้มเนี่ยมันก็อาจจะเป็นก้อนได้นะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นทันทีนะครับ หลังฉีดเลยนะครับ หรือว่าบางคนนะครับ ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ ถึงจะเห็นว่าเอ๊ะใต้ตามันเริ่มเป็นก้อนขึ้นมา หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเห็นนะครับ เป็นสีเขียวๆฟ้าๆขึ้นมานะครับ เรียกว่าเป็น Tyndall Effect นะครับ บางทีเนี่ยก็จะเห็นชัดขึ้นเวลาที่ถ่ายรูปนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าใต้ตาเนี่ยเป็นก้อนนะครับ ซึ่งก้อนที่ใต้ตาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าจะปล่อยให้หายเองเนี่ยนานมากนะครับ บางคนเนี่ยสามปีแล้วยังอยู่เลยนะครับ เพราะว่าบริเวณใต้ตาเนี่ยเป็นบริเวณที่ขยับน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิลเลอร์บริเวณนี้ก็จะอยู่นานเป็นพิเศษนะครับ ฟิลเลอร์ใต้ตาเป็นก้อนเนี่ยนะครับ สาเหตุเนี่ยก็เกิดได้ตั้งแต่นะครับ อันที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะครับ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีนะครับโมเลกุลความแข็งเนี่ยไม่เหมาะนะครับกับการฉีดใต้ตานะครับ อันที่สองนะครับ เป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็เทคนิคของแพทย์เลยนะครับ ว่าจะฉีดแล้วออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าการฉีดใต้ตาเนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์ของแพทย์นะครับ ความตื้นความลึกในการฉีดนะครับปริมาณยาที่ใช้นะครับ แล้วก็ชนิดของฟิลเลอร์ที่ถูกต้องในแต่ละ plane เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ คนไข้หลายคนนะครับ เวลามาฉีดเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ใต้ตาเนี่ยมันเต็มทีเดียวเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่ฉีดนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยคุณหมอหลายท่านเนี่ยก็อาจจะเอาใจคนไข้นะครับ โดยการฉีดให้มันเต็มเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับ ถ้าเกิดมันเต็มไปเลยเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันเป็น เอช เอ นะ มันจะดูดน้ำเข้าหาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็พอผ่านไปนะครับ สามเดือน หก เดือนนะครับ มันก็ค่อยๆบวมขึ้นบวมขึ้น แล้วก็เป็นก้อนขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เวลาที่ผมฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ย ผมจะเรียกว่า under correct นิดนึงนะครับ ก็คือ ฉีดนะครับ แล้วก็ให้มันเหลือร่องนิดๆนะครับ ซึ่งแบบนั้นน่ะดีนะครับ อันที่หนึ่งมันเป็นธรรมชาติเนาะ คนปกติต้องมีร่องนิดนึงนะครับ ใต้ตาเนาะ อันที่สองนะครับ รอนะครับ เวลานะครับ ให้ตัว เอช เอ เนี่ยมันค่อยๆ อ่ามันดูดน้ำเข้าหาตัวเองนะครับ มันก็จะยิ่งอิ่มขึ้นอีกนะครับ ใต้ตาก็จะยิ่งเต็มนะครับ พอผ่านไป สาม เดือน หก เดือนเนี่ย มันก็จะพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับว่าเวลาไปฉีดใต้ตาเนี่ย อันที่หนึ่งนะครับ ต้องหาคุณหมอที่มีประสบการณ์นะครับนะครับ ในการฉีดเยอะนะครับ อันที่สองนะครับก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์นะครับที่เหมาะสมนะครับ อันที่สามเนี่ยอย่าฉีดที่มันเต็มเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าฉีดเต็มไปตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยนะครับพอเวลาผ่านไปเนี่ยโอกาสที่จะเกิดใต้ตาเป็นก้อนเนี่ยก็มีเยอะนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วนะครับทำยังไงนะครับ ปกติเนี่ยนะครับจะหายเองยากมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นก้อนชัดเจนไม่ว่าจะอยู่เฉยๆก็เห็นก้อนนะครับ หรือบางคนยิ้มแล้วเป็นก้อนเนี่ยนะครับ แนะนำนะครับว่าต้องฉีดสลายครับ ฉีดสลายเนี่ยก็จะเป็นการแก้ปัญหาเลยนะครับทำให้ฟิลเลอร์ใต้ตาเนี่ยมันยุบนะครับ บางคนเนี่ยสลายครั้งเดียวก็หมด บางคนอาจจะต้องสลายถึง สอง ครั้ง สาม ครั้ง ทุก หนึ่ง สัปดาห์ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าฟิลเลอร์ที่ฉีดเนี่ยมีปริมาณเยอะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอฟิลเลอร์สลายหมดนะครับ ผมก็จะ แก้แก้ให้นะครับ โดยการที่ฉีดแก้ไขให้นะครับ โดยการ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม แล้วก็ฉีดให้ถูก plane นะครับ มันก็จะทำให้ใต้ตาเนี่ยนะครับไม่เป็นก้อนนะครับ เหมือนที่เคยเป็นนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่อยากฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะครับ ให้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าใต้ตาเนี่ยเป็นบริเวณที่สามารถที่จะเกิดปัญหาได้มากที่สุดเลยครับ